วันนี้กินเที่ยวกับต้อม พามาร้านข้าวนะจ๊ะ ชื่อว่าครัวกระด้ง เดี๋ยวต้อมจะพาไป ดูภายในร้านนะจ๊ะ สำหรับร้านนะจ๊ะ นี่เลย แวบ ภายในด้านในนะ นี่ คนเยอะมาก แล้วที่ร้านเนี่ย เขาจะมีนะจ๊ะ เป็นทั้งก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟ มีอาหารตามสั่ง แล้วก็มีเมนูน้ำ สำหรับมีเมนูน้ำเนี่ย ทุกเมนู ยี่สิบห้า บาท แล้วสำหรับข้าวผัดกระด้งนี่นะ เขาไม่มีจานเสิร์ฟนะจ๊ะ เขาจะใส่กระด้ง แล้วเอาใบตองใบใหญ่ๆเนี่ยวาง แล้วก็ตักข้าวเนี่ย ข้าวเนี่ยบอกว่าบึ้มมาก กับก็บึ้มมากนะจ๊ะ ใครที่ทานเยอะทานจุ ทานแบบ โอ้ย แบบต้องการเยอะๆน่ะ ต้องมาครัวกระด้งนะคะ นี่ดูหน้าตาซะก่อน อ่า สวยงามมากนะคะ ทั้งเด็กเสิร์ฟแล้วก็ข้าวนะคะ ใครที่ต้องการแบบของใหญ่ๆ บึ้มๆ จุกๆ ต้องมาร้านนี้เลย ร้านข้าวกระด้งนะจ๊ะ พิกัด เลาะริมทางรถไฟนะคะ มุ่งหน้าไปทางสถานีเต็งหนามนะคะ อร่อยจ้ามาได้ กด Subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดทุก อี พี จ้า